And all my friends, they tell me face it.
โอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่อีกแล้ว อู้ อะไรเนี่ย โอ้เขาทำลานสวยนะ วิวดีๆอ่ะ อยู่กลางหุบเขาเลยค่ะ หุบเขาและ ไร่อ้อยกำลังตกแล้วค่ะเนี่ยเรนจะกาง เต็นท์อย่างไรเรนยังคิดอยู่เลยเนี่ย ก็จะ hardcore เกิน ฝนตก เลือกลานแล้ว เอ สิบเอ็ด มาผู้ประสบภัย <laughs> ฝนตกค่ะ เดี๋ยวกาง tarp ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกางเต็นท์ นะคะ แล้วก็เส้นที่ขนานกันก็คือ สามศูนย์หกศูนย์ ที่เล่นไปบ่อยๆนะคะ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้อากาศดีมาก
ว่าเสด็จพ่อจะมาเยี่ยมเขาตอนไหน หม่อมฉันทราบว่าฝ่าบาทยุ่งกับงานราชการ
สวัสดียามบ่ายค่ะ ยังอยู่ที่ Bear Hill Camp นะคะ เมื่อเช้านี้ ไม่ใช่สิ เมื่อคืนนี้นะคะ อากาศมันค่อนข้างชื้นประมาณ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูเขาทางด้านโน้นมีหมอกลงสวย วันนี้เลยต้องเอาแอร์มาใช้กับเต็นท์ Mac Mountain แปดจุดห้า คูณหก ฝนตกก็ยังอยู่ได้สบายๆ เมื่อกี้ลองทดสอบ tarp ดูว่าน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ น้ำ น้ำกลิ้งลงมาแบบ อืม ไม่ ไม่ซึมนะคะ ชอบ ชอบ ก็ร้านนี้น่ารักนะคะ เป็นพอดีมาช่วงวันธรรมดาก็เหมาลาน มีสระว่ายน้ำ คิดว่าเด็กๆน่าจะถูกใจ มีทั้งหมดเจ็ดสระเลยนะคะ มีของผู้ใหญ่ของเด็ก แล้วก็จริงๆคุยกับ คุยกับ เอ่อ ทางผู้ที่ดูแลลานอยู่ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดเต็มระบบ มันจะ มันจะเป็นน้ำวนนะคะ ก็คือลงจากด้านโน้นมา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงไปข้างล่าง ก็ลานกางเต็นท์สวยนะคะกลางอยู่ที่ล็อก เอ สิบเอ็ด นะคะ มองไปข้างหน้าก็จะเห็นเป็นทิววิวภูเขา เดี๋ยวเราเดินไปดูสระว่ายน้ำอันใหญ่กันนะคะ ที่ลานเขาบอกว่าจะทำที่นี่ประมาณว่าเป็นลานแคมปิ้งที่เหมือนอยู่ที่พูลวิลล่า ถ้าหน้าร้อนมานี่ก็กางเต็นท์เสร็จกระโดดน้ำเลยนอนที่นี่เป็นคืนที่สองแล้วค่ะ แต่ว่าคืนนี้เอาแอร์มาด้วย อากาศมันชื้นมากอะเวลานอนแล้วแบบมันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ลานอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยขับรถไปทำธุระ ในเมืองกลางวันแล้วก็เอาแอร์มาด้วย ดู ระบบไฟในเต็นท์กันดีกว่า คือเปลี่ยนมาใช้ไฟของ Cargo Container ตั้ง หลายทริปแล้วนะ ซื้อมาใช้แบบ เปลี่ยนยกชุดมา อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น Mini Dual Light อืม แล้วก็ สองตัว Mini Slim Light ที่เป็น แผ่นๆนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้แอปพลิเคชันของ Cargo Container เลยมีอยู่สามดวง เอาไว้แขวนในเต็นท์เวลาที่แบบ นอนเต็นท์ cot หรือว่าเต็นท์ทั่วๆไปขี้เกียจลุกไปปิดไฟ กดปิดที่มือถือได้นะคะ ตัวล่าสุดก็จะเป็นตัว CC Mood Light ตัวนี้นะคะ นี้ เพิ่งได้มาตัวล่าสุดนะคะ กัดฟันซื้อเลยนะ <laughs> ราคาแบบ <laughs> เต็นท์เซตนี้คือเต็นท์ตัวจบแล้วนะคะ หมายถึง จบแล้วหมายถึงว่าเงินหมดแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว <laughs> อืมก็เลยเป็นตัวจบนะคะ แต่ตัว Mood Light เนี่ยมัน มันเปลี่ยนสีได้ หลายเฉดนะคะ เข้าไปแอปพลิเคชัน แล้วก็ ตรงนี้ มันก็เอ๊ะ อยู่ในเต็นท์ใช้ไฟอะไรนะ บางทีมีเพื่อนบ้านถาม เพราะว่าเรนใช้พวกนี้มันไม่เคยงอแงเลยนะ มันทน แล้วก็เคสอะไรแบบดี นี่นะคะ เป็นโหมดเลือกแสงได้ เราอยากจะแบบ อ่ะ วันนี้เบื่อจังเลย วันนี้อยากโทนสีฟ้าใน จริงๆเขาให้ให้ custom สีของเราได้นะคะ ก็เปิดสวิตช์โหมด Color มันก็จะไล่นะคะ สีฟ้า สีแดง ฮาโลวีนนิดหน่อย อืม ก็ไฟก็จะเปิดได้ เป็นเปิดด้านบน เปิดด้านล่างนะคะ ถ้าสังเกตมันจะมีด้านล่างแล้วก็ด้านล่างด้านบน สมมติว่าเราจะไม่ใช้แล้วนะคะ ก็กดปิด เรียบร้อย จะใช้ก็กดเปิด อืม ทุกอย่างคือผ่าน มือถือ โอเคค่ะ เดี๋ยว วันนี้ต้องนอนละ มาแคมป์เราก็จะนอนแต่วัน ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะนอนดึก Good night ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ ทริปนี้เดินทางมากับ Harney and Sons นะคะ ชาระดับ World Brand เล่นมากับ แบรนด์ที่ชื่อว่า Paris ค่ะ ตัว Paris เนี่ยจะเป็นตัวขายดีของแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็ เป็นชาที่ดื่มได้ เรื่อยๆนะ ถ้าคนที่ รู้สึกไวต่อคาเฟอีนนิดหนึ่งก็หลังบ่ายสามเราก็ไปดื่มชาตัวอื่นที่มันไม่มีคาเฟอีน แต่ตัวนี้มีคาเฟอีน เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าก็จะดื่มปารีสค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี ตัวนี้ เรนชอบเพราะว่ามันมีกลิ่นของคาราเมล ผลไม้ตระกูลแบล็ค แล้วก็ชาดำ ขอบคุณ Harney and Sons นะคะ ที่วันนี้ สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้ค่ะ เมื่อกี้บอกแอดมินว่าขอต่ออีกวันหนึ่งค่ะ ก็อยู่ไปสี่วัน อีกครั้งนะคะ ขอบคุณ Harney and Sons ค่ะ ชาดีๆ ที่ควรมีไว้ทุกบ้านค่ะ จริงๆ ดื่มชาก็ ง่ายๆนะคะ แบบ ไม่ ไม่ต้องอะไรยุ่งยาก ต้มน้ำแล้วก็ แช่ ถุงชาลงไปนะคะ แล้วก็ นั่งดื่มเสพบรรยากาศอะไรไป จริงๆเราชอบปารีสมากนะ ปารีสเป็นชาที่หอมมาก จริงๆมีมีหลายตัวนะที่ชอบอะ อย่างเช่นอ่า เดี๋ยวขึ้นภาพไปให้ดูนะคะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ ชื่อว่า Yellow and Blue นะคะ Yellow and Blue ก็จะมี Chamomile Lavender Cornflower ก็คือเป็นชา ที่ช่วยในเรื่องการผ่อนคลายนะคะ อโรมาแล้วก็การนอนหลับ คือมันก็มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายในโลกนี้ที่บอกว่าชาก็ สามารถที่จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้ใช่ไหม โดยเฉพาะสายแคมป์อะที่เวลามาเราก็อยากที่จะมาอยู่แบบ ชิลๆอะไรเงี้ย เออ มันก็ไม่ต้องอะไรยุ่งยากไง ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมาก กาชา เออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ดี ชื่อ Tower of London ค่ะ Tower of London อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้น ขึ้นรูปให้ตรง Tower of London เนี่ย อุ๊ย ไม่ พอดีย่างแซนด์วิช Tower of London ก็เป็นชาดำนะคะ แล้วก็ผสม กับ ตัวคาราเมล วานิลา แล้วก็ผลไม้อบแห้ง ก็สไตล์ก็จะเป็นป้ามาท่านิดหน่อย เหมือนเราอยู่ในสวนอังกฤษดื่มชา อืม อันนี้ อันนี้ดีค่ะ ชอบชอบ ส่วนตัวเป็นคนชอบดื่มชาอยู่ด้วย แล้วก็ชาพวกนี้คือไม่มีแคลอรี่นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุมน้ำตาลอยู่ สบายมาก เคลือบมาดีมากเลยนะ น้ำ น้ำไม่ ไม่ซึมเลยค่ะ น้ำแบบกิ้งลงมา อันนี้ใช้มาเพราะว่า มานอนคืนนี้ก็คืนเมื่อคืนคืนที่สองเนาะ น้ำค้างลงหนักมาก เหมือนฝนเลยอะ ตื่นเช้ามานี่คือเท้าแบบ เปียก แต่ว่าไม่ซึม น้ำกิ้ง แล้วก็มีตัวล็อกมาให้ มีเชือกมาให้นะคะ เชือกนี้ก็ หกมิล ดีมาก คือใช้ของอะไม่ได้อวยเขานะ แต่แบบเขาคิดแทนเราอะ ปกติบางบางบางยี่ห้ออะเราต้องมาซื้ออัพเพิ่มนู่นนี่นั่นใช่ไหม อันนี้คือไม่ต้องซื้อเลย มีมาให้ครบทุกอย่างเลย ขนาดเชือกยังคิดเผื่อเลยอะว่าจะใส่เสาตรงกลางอะเสากลางตรงตรง tarp เนี่ย แต่ว่าเสาอันนี้ต้องไปหาซื้อเองนะคะเป็นใช้ของ เค ทู นะคะ เสากลางอันนี้ใช้มานานแล้ว แล้วก็ ตัวล็อก เชือกนะคะ Mac Mountain นะคะ เพราะแค่นี้ ตัวจบแล้วค่ะอันนี้ที่บอกไป จบเพราะว่ามันหมดตังค์แล้วค่ะ เงินหมดแล้ว เงินหมดไม่ค่อยสดชื่น อ๋อวันนี้มีคนมาแล้ว มีมาบ้านหนึ่ง นี่ค่ะ ชอบดูอันนี้ค่ะ นั่งดูหุ่นยนต์ช้อนใบไม้ กางเต็นท์อย่างไรให้ติดแกรม กางเต็นท์สไตล์ พูลวิลล่า กำลังคิดอยู่ว่าจะลงดีไหมเนี่ย อากาศมันน่าลงมากเลยนะ แต่เป็นคนกลัวน้ำไง ไม่กลัวหรอกค่ะ ขี้เกียจไปเปลี่ยนเสื้อผ้า มีความสุขมากเลย วันนี้ลานเต็ม <laughs> ถ้าลานไม่เต็มก็คงจะลากงอก วันเสาร์นะคะ ก็ตามสภาพว่าลานสวยก็จะมีคนมาเยอะเนาะ ดีมากนะคะ ที่นี่ก็รู้สึกได้พักผ่อน ความเรียบร้อยขยันมาก เดี๋ยวต้องเตรียมเก็บของแหละ วันนี้ตื่นเช้าเพราะเมื่อคืนนอนเร็ว กะว่าจะเปิดแอร์นอนก็เปิดได้แค่แป๊บเดียวประมาณไม่ถึงสิบนาที พออากาศเริ่มลดหนาวมาก เมื่อคืนหนาวมากห่มผ้าสองผืนนะคะ หน้าหนาวมาแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวรอ รอเต็นท์แห้ง แม็กเมลเทนชุดนี้สุด นอนสบายมาก เดี๋ยวเตรียมเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะ ไว้เจอกัน